ชุดเครื่องนอนโตโต้ ทำใจพารายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้ กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์กับการแข่งขันเพื่อค้นหาสุดยอดแชมป์เยาวชนชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์ และตอนนี้ในอันดับหนึ่งได้แก่โรงเรียนเทศบาลสี่บ้านชุกกลุ่มซึ่งทำคะแนนไว้ได้ เก้าจุดหกห้า คะแนนตามมาติดๆในอันดับที่สองโรงเรียนวัดสระแก้วจังหวัดนครราชสีมาทำคะแนนไว้ได้ เก้าจุดหกศูนย์ คะแนน และตอนนี้เป็นหน้าที่ของโรงเรียนที่เจ็ดโรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดต้นสนจังหวัดอ่างทองไปติดตามเอาใจช่วยพวกเขาพร้อมๆกันเลยครับ
ถ้าพร้อมแล้วค่ะ ไปพบกับแชมป์ประจำเทอมที่สี่นะคะ โรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดต้นสนจากจังหวัดอ่างทอง กับบทเพลงพี่ไม่มีแฟนค่ะ
โอ้แม่คุณคนงามพี่ขอถามคนงามสามวัยว่าสี่ห้องดวงใจ มีใครมาจับจองหรือ ยังหากว่ายังไม่มีเห็นทีพี่พอจะมีทางแต่พี่จนกลัวจังกลัวน้องนางเจ้าจะไม่ ต้องการพี่ไม่เคยมีแฟนหากว่าแม้เจ้าไม่เชื่อพี่ ก็พาใจพี่ดูสิพี่ยอมพลีชีวิตให้เป็นเดิมพัน แต่ถ้าพี่ตายไปแล้วใครเขาจะเฝ้าคุ้มกัน หากมีคนคอยละรานคิดดูมีพี่อยู่ปลอดภัย พี่อยู่เดียวเปลี่ยวใจ พี่ยังไร คนมาเป็นแฟนถ้าได้เธอเกี่ยวแขนเที่ยวโชว์แม้จะก็เนื้อใคร เมื่อยามร้อนยามหนาวหรือคราวพี่เจ็บป่วยไข้ ไม่อาจทอมร้อนใจเพราะเธอเฝ้าปรมเรอปลอบใจพี่ไม่เคยมีเมียไม่ ความบ ริสุทธิ์ ไม่ได้พูดหลอกอำให้ชมงามน้องเจ้าตรมใจตายโปรดเมตตาสงสารให้ทานรับพี่เธอชื่นใจ จะได้บุญมากมายเพราะพี่ยังไม่เคยมีเมีย พี่อยู่เดียวเปลี่ยวใจ พี่ยังไร คนมาเป็นแฟนถ้าได้เธอเกี่ยวแขนเที่ยวโชว์แม้จะก็เนื้อใคร เมื่อยามร้อนยามหนาวหรือคราวพี่เจ็บป่วยไข้ อย่าทอมร้อนใจเพราะเธอเฝ้าปรมเปรอปลอบใจ พี่ไม่เคยมีเมียไม่เคยเสียความบริสุทธิ์ ไม่ได้พูดหลอกอำให้ชมงามน้องเจ้าตรมใจตายโปรดเมตตาสงสารให้ทานรับพี่เธอชื่นใจ จะได้บุญมากมายเพราะพี่ยังไม่เคยมีเมีย
ครับผมโอ้โหชุดสีสันมากๆเลย
เข้าแถวเลย
สวัสดีครับกับผมชื่อเด็กชายธนพลบุญจันทร์เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าอยู่โรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดต้นสนมาจากจังหวัดอ่างทองครับ
ครับผมเนาะ
วันนี้เปลี่ยนหลังคาใหม่เหรอจ๊ะ
ทำไมฮะ
เนี่ย
ผมทรงใหม่โอ้โห
ฮ่า
ความรู้สึกได้มารอบนี้ครับแจ็คครับ
ดีใจมากครับ
แล้วทำไมถึงเลือกเพลงนี้ล่ะคะ
ชอบครับ
อ่ะแล้วเทคนิคการเรียกเรียกคะแนนของของเพลงนี้ล่ะครับใช้อะไร
ความเจ้าชู้ครับ
ไหนความเจ้าชู้ไหนแสดงออกมายังไงไหนความเจ้าชู้ อ๋อ ขอคะแนนจากพี่ฝนดีกว่าเอาท่าเจ้าชู้ของเราเนี่ยขอคะแนน
อ่าส่งสายตาพี่ฝนด้วย
อ่าทำ ไปใกล้ๆมาใกล้ๆอ่า อ่าเลยลูกลองดิ
เอ อเออเออ
อ่า อ่า พูดด้วยดิทิศ แจ็คนี่ เสียชื่อเสียชื่อคนอ่างทองจะไม่จีบนี่ถามจริงเวลาจะจีบผู้หญิงเนี่ยไปยืนอย่างนี้อย่างเดียวนะ เอาเลยลูกตามสบายน้องที่ขอคะแนน
อ่ะ
ขอคะแนนจากครูฝนครูเบิร์ตเยอะๆนะครับ
ทำเจ้าชู้ใส่ด้วยเจ้าชู้ใส่หน่อย
ไม่ได้ยินมาพูดใกล้ๆ
ขอคะแนนจากครูฝนครูเบิร์ตเยอะๆนะครับ
อ๋อ ไม่ได้ยินมาใกล้ๆกว่านี้
ขอคะแนนจากครูฝนครูเบิร์ตเยอะๆเลยนะครับ
เอาใกล้กว่านี้
ขอคะแนนจากครูฝนครูเบิร์ตเยอะๆนะครับ
ก่อนเลยก่อนเลยเออ
หัวใจเต้นแรงมาก ได้ลูกเอาไปเต็มที่เลยลูกเอ้ย กำลังใจให้นะคะ
มามา
จะได้กอดก็ตอนนี้แหละค่ะอีกสักสามปีกอดเขาไม่ได้แล้วล่ะ เป็นหนุ่มแล้ว
เพราะเพราะว่าอีกสามปีไม่ได้แล้วนะเพราะพี่ฝนโตเป็นสาวแล้ว
ใช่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 
เอาละค่ะครูฝนค่ะวันนี้น้องๆไม่ใช่ดูเพลินนะ
ๆจดไว้มั้งหรือเปล่า
จดค่ะ
จดนะโอเค
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ก็วันนี้ทำได้ดีนะคะน่าน่ารักมากแล้วก็เขาทำให้เราเคลิบเคลิ้มไปได้ตามอารมณ์เพลงนะคะเพลงสนุกสนานนะคะแต่ว่ามันก็ยังมีอีกนิดนึงมีอยู่นิดนึงที่จะเติมเต็มนะครับ คุณอาแอลยอดรักสลักใจร้องเอาไว้นะคะในอีกจังหวะหนึ่งใช่ไหมคะอาโน
ครับคนคนคนละจังหวะ
คนละจังหวะ
ก๊อตเขาทำเพื่อโชว์หน้าเวทีโดยเฉพาะ
ของของพี่ก๊อตนี่ออกจะเร็วมากสนุกมากเพราะฉะนั้นคำอาจจะต้องกระชับกว่านี้พอพอมันพอมันเร็วปุ๊บเนี่ยแล้วแล้วแล้วน้องแจ็คเนี่ยเล่นลูกคอเยอะบางทีมันเกินเราควรจะเลือกเลือกเอื้อนเป็นเป็นเป็นบางจุดเป็นบางคำไม่ต้องเอื้อนทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ รู้ใช่ไหมว่าเหมือนเสียงหายไปช่วงหนึ่งกลืนน้ำลายไม่ทันใช่ไหมครับหายไปก้อนใหญ่เลยนะแต่ชื่นชมอย่างหนึ่งคือหน้าเขาไม่เสียเลยอะค่ะเขาก็ยังแบบว่ายังเจ้าชู้ต่อได้อีกอะไรอย่างเงี้ย น่ารักอ่ะ
เรื่องของโชว์ก็เอาหน้าโอเคอยู่แล้วนะครับชอบทรงผมสามารถดีไซน์ได้เก๋เห็นไหมครับเป็นเด็กไม่จำเป็นต้องรวบตึงหรือทำอย่างอื่นอย่างเนี้ยมันก็เป็นดีไซน์อีกดีไซน์หนึ่งนะครับทีมนี้อย่างที่ผมบอกคือใช้เวทีได้ดีน่าชื่นชมคือใช้พื้นที่ได้ดีมากเลยไปตรงนั้นไปตรงนี้ทำให้ สายทุกสายตาต้องมองกว่าไปใช้พื้นที่เต็มที่มากโรงเรียนนี้ก็เป็นอีกโรงเรียนหนึ่งที่เป็นต้นแบบนะครับที่จะทำให้เป็นตัวอย่างที่ดีว่าการเต้นและกลมกลืนภาพรวมทั้งหมดมาเป็นยังไงเนี่ยโรงเรียนนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเลยแต่คราวนี้จะมาดูกันว่าสองทีมนี้ต้องซื้อเสื้อหนาวใส่หรือทีมนี้ต้องเร่งแอร์ก็ไม่รู้นะต้องมาดูกัน ใช่
อ่า
ผมกำลังจะบอกอย่างนี้นะครับว่าโรงเรียนเทศบาลสี่บ้านชุกกลุ่มจากจังหวัดกาญจนบุรี หนูเข้าไปรอชิงรอบชิงชนะเลิศเลยครับ เพราะยังเหลืออีกหนึ่งโรงเรียนยังไม่ทราบว่าจะเป็นอันดับหนึ่งหรืออันดับสองที่จะเข้าไปชิงแชมป์ คราวนี้เรามาลุ้นบัลลังก์ที่สองนะครับ กับโรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดต้นสนจากจังหวัดอ่างทอง ดูซิว่าบัลลังก์จะมีการขยับขยายหรือเปล่า อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับคุณผู้ชมครับ และโรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดต้นสนจังหวัดอ่างทอง ทำคะแนนไปได้ เก้า จุด หนึ่งศูนย์ครับ ไม่ผ่านนะครับ ดูสองบัลลังก์สองบัลลังก์รักกันแล้ว จับมือกันแน่นเลยตอนที่เราประกาศ เป็นอันว่าวันนี้ไม่สามารถจะผ่านเข้าไปชิงได้
คุยกับแจ็คหน่อย
ไม่เป็นไรครับได้ประสบการณ์ครับ
ถูกต้องเลย
ถูกต้องเลย
เพราะว่ายังไงแจ็ค ก็ยังเป็นแชมป์อยู่ถูกไหมครับ
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่และก็ผอ.นะครับ ที่ช่วยสอนผมมาและก็ชาวจังหวัดอ่างทองที่ช่วยเชียร์ผมครับและก็ขอบคุณคุณฝนคุณเบิร์ตครับที่ให้ความรู้ หลายๆอย่างครับขอบคุณครับ
เอาละค่ะวันนี้ค่ะสำหรับโรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดต้นสนนะคะจากจังหวัดอ่างทองค่ะรับทุนการศึกษาจากชุดเครื่องนอนโตโต้และจักรยาน แอล เอ นะคะ หนึ่งหมื่น บาทไปเลยค่ะ
ไปเลยจ้าม
อบให้คนเก่งนะคะ
ค่อยมาใหม่ได้นะ
น้ำดื่มช้างค่ะเล็งเห็นถึงความสามารถของน้องๆในการขยันฝึกซ้อมนะคะจึงมอบทุนการศึกษาให้ ห้าพัน บาทไปเลยค่ะ พร้อมด้วยน้ำดื่มช้างนะคะจำนวน หนึ่งพัน ขวดให้น้องๆไปดื่มกันเลยค่ะ
ก็ต้องขอชื่นชมในความสามารถและความพยายามของน้องๆทุกคนด้วยครับสัปดาห์หน้ามาพบกับโรงเรียนสุดท้ายที่ทุกท่านรอคอยโรงเรียนวัดไร่ขิงสุนทรอุทิศแฟนๆห้ามพลาดนะครับ แต่ตอนนี้ไปพักกันสักครู่แล้วกลับมาสนุกกันต่อช่วงหน้าครับ
สวยไหมคะสวยเหมือนหน้าหนูไหมคะ
เสลี่ยมลองแล้ว แม่จ้า